อันนี้หลังจากไป เอาของไปลงกลึงแล้วก็ส่งพัสดุของไปให้นานาเขาเสร็จก็ <coughs> ออกมาเทสชโดมั่ง ยิงในซุ้มมั่ง ได้ผลครับ ได้ลองทำเสียงมาเหมือนเดิมครับ แต่ไม่รู้ว่าพอเสียงหรือเปล่าถึงมา ก็เรียบร้อยครับ ตัวเดิมครับ นี่ครับ ตัว0หน้าครับยางสีเทา ได้มาหนึ่งตัวครับ ไซส์ก็น่าประมาณ 5-6 โลแล้ว ประมาณนี้ นี่ครับ โอเคนะครับ แล้วก็ เจอกันนะครับสำหรับนานานี่เดือนนี้ก็ น่าจะไม่ผิดพลาดอะไรก็ออก3ตัวนะครับเดือนนี้ ตอนนี้ก็ของอยู่ลงกงลงกึงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับจบแล้วครับแล้วเจอกันใหม่